สิบสอง ข้อที่ควรรู้ไว้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยห้องน้ำ จะได้ไม่ต้องทุบห้องน้ำตามที่ซินแสสั่ง สำหรับเรื่องของห้องน้ำในศาสตร์ฮวงจุ้ย ที่โดยส่วนมากจะเป็นข้อมูลในเชิงลบที่สร้างความวิตกกังวลให้กับเราเสมอ เพราะห้องน้ำจะถูกมองว่าเป็นตำแหน่งที่ใช้ขับถ่ายของเสีย และทำให้เกิดพลังงานฮวงจุ้ยในเชิงลบ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ได้มีศาสตร์ฮวงจุ้ยที่ถูกนำเสนอจากซินแสบางท่านออกมาว่า ห้องน้ำเป็นตำแหน่งกักเก็บทรัพย์ ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าบ้านหลังนั้นจะมีเงินเก็บหรือไม่ จนทำให้เกิดการสั่งทุบเพื่อปรับระดับพื้นห้องน้ำชั้นล่างให้ได้ขนาดตามที่ซินแสท่านนั้นนำเสนอข้อมูลออกมา และเป็นข้อมูลที่สร้างความวิตกกังวลต่อหลายๆท่านมากที่สุด เพราะเกรงว่าบ้านของท่านจะไม่มีการเงินไหลเข้ามา แล้วมากักเก็บไว้ในตำแหน่งของห้องน้ำชั้นล่าง เพื่อให้เกิดความกระจ่าง ผมจึงอยากจะนำเสนอ วิธีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยห้องน้ำให้ถูกหลักควรทำอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปพื้นฐานที่หลายๆท่านชอบท่องจำอยู่เสมอว่า ฮวงคือลม จุ้ยคือน้ำ การจัดฮวงจุ้ยห้องน้ำให้ถูกหลักก็คือ การจัดการเรื่องระบบการระบายกลิ่นภายในห้องน้ำ หรือวิธีการระบายอากาศหรือลมออกจากห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเป็นห้องที่มีความอับชื้น และเป็นแหล่งรวมของเชื้อแบคทีเรีย จึงต้องระบายกลิ่นออกจากห้องน้ำให้มากที่สุด การจัดพื้นที่แห้ง พื้นที่เปียกภายในห้องน้ำ คือวิธีการแยกส่วนพื้นที่ที่ควรจะเปียก และพื้นที่ที่ควรจะแห้ง รวมทั้งระบบระบายน้ำ เพื่อไม่ให้ห้องน้ำเกิดความอับชื้น แล้วจะส่งผลให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อแบคทีเรียที่ส่งผลต่อสุขภาพ จากที่ผมได้กล่าวมาในเรื่องการจัดฮวงจุ้ยห้องน้ำก็คือ วิธีการทำให้ห้องน้ำบ้านของท่านถูกต้องตามสุขลักษณะ เพื่อสุขภาพของผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนั้น นั่นก็คือ วิธีการจัดการเกี่ยวกับระบบระบายอากาศ และระบบระบายน้ำ เพื่อไม่ให้ห้องน้ำเป็นแหล่งรวมเชื้อโรค แล้วทำไมข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยต่างๆ ที่เราเคยได้ยินมา จึงมองว่า ห้องน้ำเป็นตำแหน่งทำลายทรัพย์ หรือทำให้ดวงชะตาตกต่ำ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าตำแหน่งของห้องน้ำเป็นสิ่งที่ซินแสบางท่าน สามารถนำมาใช้สร้างข้อมูลให้เกิดความวิตกกังวล เพื่อให้เกิดความเชื่อได้มากที่สุด แต่เมื่อท่านเข้าใจหลักการที่ผมได้นำเสนอมา ท่านก็จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่สร้างความวิตกกังวลในเรื่องของห้องน้ำ ซึ่งมีข้อมูลต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้องน้ำชั้นล่าง ไม่ใช่ตำแหน่งกักเก็บทรัพย์ เพราะห้องน้ำที่มีแต่ความอับชื้นและเชื้อแบคทีเรีย จะเป็นสถานที่ที่เราอาศัยอยู่ไม่เกินครั้งละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ห้องน้ำจะเป็นตำแหน่งกักเก็บทรัพย์ ตามที่ท่านเคยได้ศึกษาข้อมูลมา สอง ระดับพื้นห้องน้ำชั้นล่างจะอยู่ต่ำหรืออยู่สูงกว่าระดับพื้นชั้นที่หนึ่ง หรือระดับพื้นห้องครัว ก็ไม่ได้ส่งผลในเรื่องการเงินไหลเข้าสู่ตัวบ้าน เพราะพลังงานฮวงจุ้ยไม่ได้ไหลมาตามพื้นดิน ไม่ได้ไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ แล้วก็ไม่ได้ไหลเข้าไปกักเก็บภายในห้องน้ำ ที่เป็นตำแหน่งสะสมเชื้อแบคทีเรีย หัวใจสำคัญก็คือ จะต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้น้ำหรือสิ่งสกปรกต่างๆ ไหลออกมาจากห้องน้ำ เข้าสู่พื้นที่ส่วนกลางภายในตัวบ้าน ถ้าระดับห้องน้ำเสมอกับระดับพื้นห้องครัว ควรทำธรณีประตูห้องน้ำเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกไหลออกมาจากห้องน้ำ สาม ห้องน้ำชั้นล่างจะมีธรณีประตู หรือไม่มีธรณีประตูก็ได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน ถ้าระดับพื้นห้องน้ำต่ำกว่าพื้นบ้านอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำธรณีประตู เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกไหลออกมาด้านนอก โดยไม่จำเป็นจะต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องธรณีประตูห้องน้ำ จะปิดกั้นไม่ให้เงินไหลเข้าไปกักเก็บภายในห้องน้ำ เพราะห้องน้ำไม่ใช่ตำแหน่งกักเก็บทรัพย์ สี่ ประตูห้องน้ำจะหันไปในทิศทางใดก็ได้ ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ย แต่เพื่อป้องกันกลิ่นห้องน้ำที่มีความอับชื้นและเชื้อแบคทีเรียพัดออกมาจากห้องน้ำ ให้ปิดประตูห้องน้ำทุกครั้งหลังจากใช้งาน และหาวิธีการระบายกลิ่นห้องน้ำออกทางหน้าต่าง หรือใช้พัดลมดูดมาช่วยในการระบายอากาศ ห้า ชักโครกจะหันไปในทิศทางใดก็ได้ ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ย แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ พื้นที่การใช้สอย และระบบการวางท่อของสุขภัณฑ์ เพราะถ้าท่านหมุนชักโครกไปตามข้อมูลเชิงลบที่ซินแสบางท่านนำเสนอออกมา อาจจะส่งผลกระทบต่อลักษณะการใช้ชักโครกในการขับถ่าย ส่งผลต่อระบบท่อน้ำทิ้งและระบบระบายของเสียที่ได้ออกแบบไว้ หก ประตูห้องน้ำจะตรงกับสิ่งใดก็ได้ เพียงแค่ปิดประตูไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน จะตรงกับบันได จะตรงกับประตูห้องครัว จะตรงกับประตูหน้าบ้าน ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆ เจ็ด ห้องน้ำจะสร้างไว้ในตำแหน่งใดก็แล้วแต่ ไม่ได้มีผลต่อดวงชะตา ไม่ได้ไปสร้างทับดวงชะตาเจ้าของบ้าน เพราะเราไม่ได้เกิดในห้องน้ำ แปด ห้องน้ำไม่ใช่ธาตุน้ำตามที่ท่านเคยได้ศึกษามา จะอยู่ตรงข้ามกับตำแหน่งเตาไฟ หรือจะอยู่ในตำแหน่งใดในห้องครัว ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆ เก้า ห้องน้ำชั้นล่างจะอยู่นอกบ้านหรืออยู่ภายในบ้าน ก็ไม่ได้ส่งผลเรื่องการเงินไหลเข้าบ้าน เพราะตำแหน่งห้องน้ำไม่ใช่ตำแหน่งกักเก็บทรัพย์ และพลังงานฮวงจุ้ยไม่ได้ไหลมาตามพื้นดิน จึงไม่จำเป็นจะต้องทำห้องน้ำไว้ภายในตัวบ้านชั้นล่าง หรืออยู่ด้านหลังสุดของตัวบ้าน เพื่อให้การเงินไหลเข้าบ้าน สิบ ห้องน้ำภายในห้องนอน ให้ปิดประตูไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน และระบายกลิ่นออกด้านนอกตัวอาคาร เพียงเท่านี้ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อการเงินและสุขภาพ ไม่จำเป็นจะต้องนำผ้าม่านมาติดเพื่อบังประตูห้องน้ำ เพราะเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่ออกมาจากห้องน้ำจะไปสะสมอยู่ที่ผ้าม่าน ซึ่งอาจจะส่งผลให้สุขภาพผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอนนั้น เป็นไข้หวัดหรือเป็นภูมิแพ้อยู่เสมอ สิบเอ็ด ห้องน้ำจะอยู่กลางบ้านหรืออยู่ใต้บันได ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ย แต่สิ่งที่ท่านต้องคำนึงถึงก็คือ วิธีการระบายกลิ่นออกจากห้องน้ำเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ถ้าอยู่ใต้บันได และไม่มีหน้าต่าง หรือไม่มีพัดลมดูดระบายกลิ่น ท่านอาจจะต้องเปิดประตูห้องน้ำเพื่อระบายกลิ่นอับชื้นออกมา แล้วใช้พัดลมเป่าระบายกลิ่นออกไปด้านนอกตัวบ้าน สิบสอง ห้องน้ำเป็นสถานที่ที่ใช้ในการปลดทุกข์ ไม่ใช่สถานที่ที่ทำให้เราทุกข์ใจ ก่อนจะเชื่อถือข้อมูลใดๆ คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางเอาตัวรอดจากข้อมูลเชิงลบที่ทำให้ท่านวิตกกังวลในเรื่องของห้องน้ำ สรุป ห้องน้ำไม่ใช่ตำแหน่งกักเก็บทรัพย์ ปิดประตูทุกครั้งหลังจากใช้งาน และหาวิธีระบายกลิ่นออกด้านนอกตัวอาคาร แบ่งพื้นที่โซนเปียกและโซนแห้ง เพื่อไม่ให้ห้องน้ำของท่านมีกลิ่นอับชื้น และเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรีย เพียงเท่านี้ห้องน้ำของท่านก็จะเป็นห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ และถูกหลักฮวงจุ้ยห้องน้ำ ครับ